โรงเรียนวิทยาศาสตร์จุฬาภรณราชวิทยาลัยเลย เล็งเห็นถึงความสำคัญในการบริหารจัดการพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษา ด้านโครงงานและนวัตกรรม จึงบูรณาการการบริหารจัดการ ซีซัล สิบเก้า โมเดล ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษาเลยหนองบัวลำพู ร่วมกับ PCSHS โมเดล ของกลุ่มโรงเรียนวิทยาศาสตร์ภูมิภาค และเลยโมเดล ของโรงเรียนวิทยาศาสตร์จุฬาภรณราชวิทยาลัยเลย ในการทำหลักสูตรโครงงานและนวัตกรรม สู่มาตรฐานด้านคุณภาพ เป้าประสงค์และตัวชี้วัดความสำเร็จ หนึ่ง นักเรียนมีคุณภาพตามมาตรฐานด้านวิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์ และเทคโนโลยี ด้วยหลักสูตรโครงงานและนวัตกรรมที่พัฒนาขึ้น สอง ครูมีคุณภาพตามมาตรฐานที่สามารถจัดการเรียนรู้ด้วยนวัตกรรมที่พัฒนาขึ้น สาม โรงเรียนมีการบริหารจัดการหลักสูตรสถานศึกษา ด้านโครงงานและนวัตกรรม ด้วย ซีซัล สิบเก้า ร่วมกับ PCSHS เลยโมเดล ซึ่งพิจารณาผลจากการบริหารจัดการนวัตกรรม และประสิทธิภาพจากการบริหารจัดการให้เป็นไปตามเกณฑ์ที่กำหนด โดยโรงเรียนมีกลยุทธ์และการดำเนินการตาม พี ดี ซี เอ และ ซิปป้า โมเดล เจ็ด ขั้นตอนดังนี้ หนึ่ง ขั้นทบทวนความรู้เดิม โดยศึกษาหลักสูตรโรงเรียนวิทยาศาสตร์ภูมิภาค ซึ่งกำหนดการจัดการเรียนรู้ด้านโครงงานและนวัตกรรม ไม่น้อยกว่า หก หน่วยกิตตลอด สาม ระดับชั้นปีให้เข้าใจ สอง เรียนรู้ความรู้ใหม่ ทำการศึกษา ซีซัล สิบเก้า โมเดล PCSHS โมเดล และเลยโมเดลให้เข้าใจ ก่อนนำไปปรับใช้ สาม เชื่อมโยงความรู้ นำความรู้เดิมมาบูรณาการกับความรู้ใหม่ พัฒนาเป็นหลักสูตรสถานศึกษา ด้านโครงงานและนวัตกรรมที่บริหารจัดการด้วย ซีซัล สิบเก้า ร่วมกับ PCSHS เลยโมเดล สี่ แลกเปลี่ยนเรียนรู้ นำร่างหลักสูตรสถานศึกษาด้านโครงงานและนวัตกรรม เข้าสู่กระบวนการ พี แอล ซี ร่วมกับคณะผู้บริหารโรงเรียน คณะกรรมการพัฒนาหลักสูตร คณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ตัวแทนผู้ปกครองและศิษย์เก่า เพื่อพิจารณาและปรับปรุงต่อไป ห้า จัดระเบียบความรู้ นำข้อเสนอแนะจากกระบวนการ พี แอล ซี สู่การปรับปรุง โดยลงรายละเอียดแสดงจุดประสงค์ กิจกรรม สื่อ และเกณฑ์การวัดผลให้ชัดเจน หก ปฏิบัติและสะท้อนผล นำสู่ชั้นเรียนในกระบวนการจัดการเรียนรู้ ในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงหก พร้อมวัดผล ประเมินผล วิเคราะห์ผล รายงานผลและสะท้อนผลผ่านกระบวนการ พี แอล ซี เจ็ด ปรับปรุงและพัฒนา นำผลจากกระบวนการ พี แอล ซี มาปรับปรุงและพัฒนา โดยปรับรูปแบบกิจกรรมตามสถานการณ์ ปรับรูปแบบการวัดและประเมินผลให้เหมาะสม ปรับรูปแบบการเผยแพร่และการแข่งขันให้เหมาะสม อีกทั้งยังมีการสร้างเครือข่ายเพื่อพัฒนาคุณภาพด้านโครงงานและนวัตกรรมต่อไป การนิเทศติดตาม มีการประเมินผลตามเป้าประสงค์และตัวชี้วัดความสำเร็จ ในระหว่างดำเนินการ โรงเรียนได้ทำการแต่งตั้งคณะกรรมการทั้งภายในและภายนอก ทำหน้าที่ในการนิเทศ ติดตาม และประเมินผล เพื่อให้เป็นไปตามวัตถุประสงค์และตัวชี้วัด ผลลัพธ์ ผลกระทบและคุณภาพ นักเรียนทุกคนได้เรียนหลักสูตรโครงงานและนวัตกรรม ครบตามจำนวนหน่วยกิต โดยมีโครงงานและนวัตกรรมไม่น้อยกว่าหนึ่งโครงงานที่มีมาตรฐาน มีคุณภาพ สามารถเผยแพร่และแข่งขันได้ โรงเรียนมีการบริหารจัดการหลักสูตรสถานศึกษา ด้านโครงงานและนวัตกรรมด้วย ซีเซล ไนน์ทีน ร่วมกับ PCSHSLOEI โมเดล ส่งผลให้สามารถนำไปใช้ วิเคราะห์ พัฒนาและเผยแพร่ สู่มาตรฐานคุณภาพด้านวิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์ และเทคโนโลยีได้ แนวทางการพัฒนาต่อยอดแนวปฏิบัติที่ดีนั้น โรงเรียนได้สรรหาเวทีวิชาการ และทรัพยากรเพื่อสนับสนุนผลลัพธ์ที่เกิดจากการใช้หลักสูตรโครงงานและนวัตกรรมอย่างต่อเนื่อง โดยมีผลเชิงประจักษ์สู่เวทีระดับชาติ และนานาชาติเพิ่มมากขึ้น พร้อมปรับปรุงพัฒนากิจกรรมในส่วนโครงงานและนวัตกรรม ในสาขาวิชาที่มีนักเรียนให้ความสนใจน้อย ให้มีจำนวนเพิ่มมากขึ้น โรงเรียนวิทยาศาสตร์จุฬาภรณราชวิทยาลัยเลย พร้อมบูรณาการแนวคิด สู่การปฏิบัติที่ดี ในการบริหารจัดการโรงเรียนคุณภาพวิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์ และเทคโนโลยี ตามมาตรฐานสสวท ตามเป้าหมายของโครงการ
จุดเด่นของนวัตกรรมนี้ เป็นนวัตกรรมที่เกิดจากการ พี แอล ซี ของผู้ที่เกี่ยวข้อง ในการวิเคราะห์จุดเด่น และจุดด้อยของการจัดการเรียนรู้ ด้านโครงงานและนวัตกรรมในช่วง สาม ปีการศึกษาที่ผ่านมา สู่การปรับปรุงและพัฒนานวัตกรรมหลักสูตรด้านโครงงานและนวัตกรรมที่มีคุณภาพ และพัฒนาทักษะนักเรียนตามเป้าหมายของโรงเรียนวิทยาศาสตร์ จุฬาภรณราชวิทยาลัย ด้วยรูปแบบ ซี เซา ไนน์ทีน และ PCSHSLOEI โมเดล ที่เน้นการบริหารจัดการสู่คุณภาพ ด้านวิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์ และเทคโนโลยี เมื่อได้นำนวัตกรรมสู่การปฏิบัติกับนักเรียนแล้ว ส่งผลให้เกิดการเปลี่ยนแปลงเด่นชัด โดยเฉพาะกิจกรรมพัฒนาพื้นฐานทักษะกระบวนการทางวิจัย กระตุ้นและจุดประกายให้นักเรียนได้ตั้งปัญหาได้ง่าย สร้างสรรค์ และหลากหลายสาขามากขึ้น นำสู่การจัดทำโครงงานและนวัตกรรม ที่มีคุณภาพจนสามารถเผยแพร่ นำเสนอ และแข่งขันในเวทีวิชาการต่างๆได้ ซึ่งสิ่งที่ทำนวัตกรรมนี้แตกต่างจากนวัตกรรมอื่น เป็นนวัตกรรมที่ได้นำปัญหาที่พบในการเรียนการสอนในชั้นเรียนอย่างแท้จริง มาสู่กระบวนการ พี แอล ซี เพื่อพัฒนาให้เกิดคุณภาพนั่นเอง
จึงขอขอบคุณผู้มีส่วนเกี่ยวข้องทุกท่านมาณโอกาสนี้ด้วย สวัสดีค่ะ